สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนมาเลยนะคะตอนนี้จะมาอัปเดต
แดดแจ้งแดดจ้าปานเฮ็ดได้เห็น
ต่อท่อค่ะไมโครมาแล้ว อันนี้วางแบบต่อท่อนะคะ ส่วนย่าย่ากับสิพาลูกหลานไปอัน เกี่ยวเอาเข้าเนาะเม็ดเข้าเม็ดอะไร
แดดจ้าปานนี้เห็น
ไป ไว้ให้ไก่ให้กานะคะ ทุกคน ตามย่าไปดูกันเลยค่ะ
เอาลูกเกี่ยวก่อน
นี่
ไอ้แม่ต้องเอา
นี่ พ่อจะเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวเอานี่เลยไหม
เอาเอาแต่เงาะเอาแต่อันนั้นมานะคะพ่อ
เอาจาน เอาพอเด็ดเอาดอกไหม
บอเด็ดมันซานี่เอาเอามีดนี่นี่
เกี่ยวที่เอาเตาตัวนี้มันก็เรียกห่วงเด็ดเอา
สอยสอยเอาเลย
นี่ไหม เอาที่เด็ดมันสิใส่สวบเลยนี่ไหม มันแก่บ่นี่มันบ่ได้แก่
ปูเป็นเด็ดเอาอันงวงมันคน บุเกี่ยว เกี่ยวมันจะไวแต่เอาอันนี้ได้มันกันนี่ มานี่ทุกคนมาไว้ให้ไก่
มันเกี่ยวมันเขียวๆอยู่ไหมแม่
เอาได้เพราะ เอากระสอบมัดเสเอวเลย ไปทุกคน ปูรอเท่าแก่มากเลย อัน ติดง่วงเข้าก่อน อ่า
ไปยังก่อน
<laughs> ไปไป มันขึ้น อันนี้ไม่โคอันนั้น เก็บเกี่ยวเข้าก่อน <laughs> อ่า นี่ทุกคน หลามันเป็นก่อเป็นก่อไว้อยู่ทุกคน
ก่อน
เดี๋ยว
ลูกก่อนนี่มันลูกกัน
อืมอืม อืม
แล้วมันจะเตรียมไว้กระสอบไว้ดิอันเนี้ย
อืม เนี่ย โซสีมือเกี่ยวเข้า <laughs> ได้ นี่พี่จุกเป็นจุก มันออกเป็นดอนนะคะทุกคนว่าเป็นดอน
ตามหลุม
เออตามหลุมมัน
ตามหลุมอัดเปี้ยง
นี่ดูหลานออกห่างๆอยากกระสิเด็ดเอาอันนี้มัน นี่ เด็ดเอางวงงวงมันเลยเนาะทุกคน โอ้โอ้โอ้ย ย่าไปถือถุงมือมาถ้าถึงมือใส่ถุงมือมาจะหูดเอาได้เลยทุกคน ถ้าใส่ถุงมือมาเราจะหูดเอาแบบนี้เลยได้เลยนะคะ เอฟ ซี เอาเมื่อตาก สวัสดีค่ะลูกหลาน เนี่ย อันนี้เราจะมาดิดเอาเนาะคันตะเกียว อันนั้นเอา เด็ดเอาแต่งวงตัวเด็ดมันสุกๆนะคะทุกคน งวงเข้า ไม่ สุก ตัวพวกแก่ก็มีตัวยังไม่แก่ก็มี เก็บเอาแต่งวงมันทุกคน โอ้ โอ้ก็สดนะ เออ มาลูกหลาน นี่ เขาจะเด็ด เด็ดเด็ด เกี่ยวปูเอาไปปูน ทุกคน มาเด้อ เด็ดเอาลูกหลาน ปกติมีเกี่ยวเกี่ยวดึงตวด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 เอาเลย นี่เอาแต่เรื่องรองมัน ใส่ถุงมือมา ก็ดี จะได้หูดเอาเลย มาเด็ดงวงเข่าจ้า หลาน เอฟ ซี เสียใจอย่างแรงโอ้ยกำแพง เจ้า เจ้าขอเรียกพี่ได้ไหมน้อนาง <coughs> รักกันแล้ว แก จะได้ทำใจ โอ้ โอ้คักเลยทุกคนเลย กระสอบหญ้า เอ้ย เอ้ย อันนี้เป็นหลุมไมโครขุดนะคะพี่ ยาวไปเลยแล้วก็ปูก็วางเป็บ สีวางเป็บ แล้วก็ท่อท่อนะคะ ทุกคนท่อท่อบรรยากาศ รอบๆให้ลูกให้หลานได้ดูกันเนาะ ยังมาทันเสร็จโอเคเริ่มทุกคนเริ่มวางท่อวางอะไร บรรยากาศนะคะ ทุกคน เต็มหมดแหละทุกคน เลยจ้า ปูกำลัง นะคะทุกคน สิวาง เก็บวางอะไรไปเก็บอุ้ย ไปเก็บข้าวรอทุกคน ไปเก็บข้าวรอนะคะ พ่อยังใช้เกี้ยวอยู่บ่ กำลังเอา นั่นเอาเกี้ยวไปตัด นั่น เอาแป๊บเดินแป๊บ เอาแป๊บไปวางค่ะ เอฟ ซี ปูกำลังเดินแป๊บ วางเส้นยาวเลยแล้วก็เอา เล็กๆนี่วางต่อ เป็นชุดแต่แหละตามร่องตามร่องมันนะคะ ปูกำลังเกี่ยวเอานะคะทุกคน หย่อนเอาตัวนั้นมันบกแก่ ตัวนี้แก่แล้วทุกคน นี่แหละมันออกเป็นก่อ ออกเป็นดอนเป็นดอนที่เอาเพืองมาวางไว้เนาะพอเนาะ วางไว้แล้วมันออก กบอันเอาทำเสื้ออันทุเรียนนะทุกคน มันเลยออกเป็นกอน เต็มเลยแบบนี้ เกี่ยวเอา เกี่ยวข้าว
มันมีตูนมัน
ดูทุกคน เห็นเลยขยอนเอา
เลยบ่ได้ นี่ อืม
มันยังเขียวอยู่แก่บ่ทันหมดตัวนี้เขียวงาม สุกแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยนี่แหละเกี่ยวเข้าบ้านเฮากันได้เนาะพ่อเนาะ
อืม
เล่มเอาลูกหลาน ไว้ไปให้เป็ดให้ไก่ อันนี้สิเฮ็ดข้าวเม่าได้นะคะทุกคน ข้าวเม่าข้าวหางพอดีข้าวเม่าข้าวหาง ยังพ้นแก่
กินอิ่มแล้วมีให้ไก่อยู่บ้าน
อืม
กินอิ่มแล้ว
ให้นกให้นกนกกินอิ่มแล้วค่ะสัน อืม สิเต็มสอบแล้ว ไมโครกำลังจกคันนะคะทุกคน จกคัน สิวางแป๊บ เอาไปยายไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็วางเป็นท่อแล้วก็ต่อเนาะ เอฟ ซี จุดเงียบๆแล้วก็ต่อ แกเพิ่นยังไปซื้อท่อใหญ่มาอยู่ ท่อเมนนะคะทุกคน ท่ออันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ทวน <laughs> เต็มซอบ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนลูกหลาน เดี๋ยวก็วาง จัดการวางท่อต่อนะคะทุกคน รอเท่าแก่มา เข้าข้างล่างก็มีนะคะทุกคน เอฟ ซี เดี๋ยวย่าสิหากระสอบ ไปตัดเอา วางเปบต่อ เกี่ยวพ่อได้ถือไปแล้วบ่ ไปตัด เกี่ยวไปตัดอันเสือกอ่ะ ถือสิแบกไปไกลแถวบัดนี้
เกี่ยวนี่รถ
นี่แหละทุกคน เอาไปยายรอบๆ แต่ละร่องแต่ละร่อง แต่ละมุมแล้วก็ตัดใส่พุ่นแหละ นี่ ผลยาวไปปูนเลยจนสุดเต็มหมดเลยนะทุกคน เอาท่อเอาอย่างไปวายเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ค่อยผังเนาะ รอท่อเมน ไมโครกำลังจก ด้านพุ่น แบกไปไกล ลงแต่ละลง